สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านนะคะ มาชมกิจกรรมดีๆ ที่ทางโรบินสันสมุทรปราการจัดให้กับประชาชนนะคะ เป็นกิจกรรมตัดผมฟรีให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาเที่ยวในห้างวันนี้กันค่ะ โดยทางวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการค่ะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันดูนะคะนี่ค่ะ ให้บริการกันทั้งลูกค้าชายลูกค้าหญิงนะคะ ทุกเพศทุกวัยมารับบริการฟรีได้เลยค่ะ ประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลยนะ มาตัดผมฟรีกับช่างที่มีสารพัดทรงทั้งด้านนี้เป็น barber นะคะ อาจารย์บอกว่าด้านนี้เป็น barber ส่วนใหญ่ก็คือผู้ชายนะคะ ตัดรองทรงสารพัดทรงสูงทรงกลางทรงสั้น barber ฝั่งด้านนี้เป็น สุภาพสตรีค่ะ ก็คือจะมีหลายทรงทรงแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะมากเลย ของฟรีมีที่ไหนมีที่นี่ละค่ะ มาได้เลยนะคะ ให้บริการวันนี้นะคะ จนถึงบ่ายสามโมงนะคะ นี่ค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้ แจ้งช่างว่าอยากได้ทรงอะไรคะ
ตรงยูค่ะ
คะ
ยู
ยู
ค่ะ
คือคือทรงอะไรคะแต่ละพี่ไม่ทันแฟชั่นนะเนี่ย อ๋อเหรอ อ๋อ นึกว่าจะตัดทรงแอนโทเนียอะไรอย่างเงี้ย เพราะพี่ก็ว่าพี่จะตัดทรงนิคารากัวมิสนิคารากัวอยู่เนี่ย เลยรวบผมไว้อยู่ ใครทำได้ไหมคะ ทรงมิสนิคารากัวเนี่ยมิสยูนิเวิร์ส อ๋อ นี่ทรงยูใช่ไหมคะ อืม เคยมาตัดหรือยังคะ หรือเพิ่งมาครั้งแรก
ไม่เคยค่ะ มาครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมคะ มั่นใจในฝีมือช่างไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ซีเรียส
<laughs> ต้องบอกสิว่าเรามั่นใจเรามั่นใจช่างเขาจะได้มีกำลังใจนี่
เพราะพี่ตัดตั้งแต่ยุคโควิดตัดเอง
อ๋อโอเค วันนี้มีช่างสวยๆมาคอยตัดให้นะคะ รับรองว่าได้ทรงผมทรงยูกลับไปแน่นอน ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ให้บริการกันทั้งลูกค้าชายลูกค้าหญิงนะคะ ทุกเพศทุกวัยมารับบริการฟรีได้เลยค่ะ ประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลยนะ มาตัดผมฟรีกับช่างที่มีสารพัดทรงทั้งด้านนี้เป็น barber นะคะ อาจารย์บอกว่าด้านนี้เป็น barber ส่วนใหญ่ก็คือผู้ชายนะคะ ตัดรองทรงสารพัดทรงสูงทรงกลางทรงสั้น barber ฝั่งด้านนี้เป็น สุภาพสตรีค่ะ ก็คือจะมีหลายทรงทรงแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะมากเลย ของฟรีมีที่ไหนมีที่นี่ละค่ะ มาได้เลยนะคะ ให้บริการวันนี้นะคะ จนถึงบ่ายสามโมงนะคะ เปิดให้บริการจนถึงบ่ายสามโมงเย็นของวันนี้นะคะ มาแวะรับบริการตัดผมฟรีกันได้ค่ะ โรบินสันสมุทรปราการชั้นสาม
อ่า mini heart ค่ะรักคุณ
อีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ